ครับ อันนี้ก็ดัดท่อนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เอาทรงนี้นะครับ คือเกรดของตัวบล็อกเนี่ย ราคามันไม่สูงมากนะครับ ตัวนี้ของไบสกินะครับ ก็ ราคาก็คือใช้ได้เลยนะครับ สำหรับการทำงานนะครับ นอกนั้นก็เหมือนเดิมนะครับ เหมือนเดิมนะครับ เหมือนเดิม อาจจะมีเปลี่ยนนะครับ ตัวนี้เป็นคองอเก้าสิบ สี่สิบห้านะครับ ตัวนี้คองอสี่สิบห้านี่ก็เก้าสิบนะครับ เพิ่มเติมนิดหน่อยนะครับ จริงๆตัวนี้ slope ลงได้นะครับเพื่อนๆนะครับ แต่ว่า แล้วแต่มองนะครับเพื่อนๆ อย่างที่ผมบอกนะครับ การทำท่อดัดท่อเนี่ย เราก็ต้องดู เมมบอร์ดนะครับ เมมบอร์ด เมมบอร์ด แล้วก็ตัวเคสนะครับ แล้วก็อุปกรณ์การ์ดจอต่างๆนะครับ ก็ดูว่ามัน ใส่ไปแล้วเนี่ย พอใจไหมนะครับ อยู่ที่คนใช้เลยนะเพื่อนๆนะ อยู่ที่ตัวเราเลยครับ ผู้ที่จะมาติดตั้งนะครับ ก็คือสามารถที่จะ บอกนะครับ แนวได้นะครับ บอกแนวทางได้เลยนะครับ ปกติผมใส่เป็นตัวกรองนะฮะ ตัวนี้นะครับ ก็ใส่ได้เหมือนกันนะ ใส่ได้สองแบบนะครับ ไซส์เดียวกันเลยนะครับ ใส่ได้เลย ถอดตัวนี้ เอาตัวนี้ใส่ได้เลย แต่ตัวนี้มันจะเป็น อ่า บางท่านไม่ใส่วาล์วดูทางน้ำนะครับ เป็นเหมือนพัดลมนะเพื่อนๆนะครับ อ่า บางทีไม่รู้ว่าปั๊มเนี่ยยังทำงานอยู่ไหมนะครับ กรณีที่เราใส่น้ำเต็ม อันนี้ผมใส่ไม่เต็มนะ ผมให้มันอัดอากาศให้หมดก่อนนะครับ ประมาณนี้นะครับ มันก็มันก็จะดูว่า เอ้ย มัน มันทำงานอยู่นะ อะไรอย่างนี้นะเพื่อนนะ อ่ะ นะครับ เดี๋ยวผมลองปิดเครื่องใหม่นะ ครับ แล้วก็เปิดเครื่องอีกทีหนึ่งจะได้เห็นชัดเจน ชุดน้ำปิดขายหมดแล้วนะครับ อันนี้เหลือของลูกค้าอย่างเดียว อ่ะ อ่ะ เดี๋ยวผมปิดเครื่องใหม่นะ นี่นะครับ อ่า นี่นะ ก็จะประมาณนี้ ต้องบอกว่าแรงมากครับ ปั๊มตัว ดี ห้า ของ Bit Power ตัวนี้นะ นะครับผม ตัวนี้ผมดัดให้มันเป็น งอแบบ เก้าสิบ เลยนะครับ ตอนแรกผมจะให้มัน slope ลงมานิดนึง เพื่อให้ตัวนี้บิดลงมานะครับ แต่ผมคิดว่ามันถอดการ์ดจอเวลาดึงการ์ดจอขึ้นแล้วมันจะติดนะครับ ก็เลยเอาทรงนี้เพื่อนๆนะครับ เปิดเครื่องนะครับ ตัวนี้ ด้านหน้า สวิตช์นะครับ มีไฟนะครับปุ๊บ เห็นไหม ไฟเรดสีแดงขึ้นมา ตัวนี้ก็ไฟเรดสีแดงกันนะครับ นะครับ มาดูพัดลมนะครับปุ๊บนะครับ พอแรงดัน สักพักหนึ่งนะครับ ตัว วาล์วนะครับ จะหมุนนะครับ หมุน ประมาณนี้นะเพื่อนนะ นะครับ เราก็จะได้เห็นชัดเจนว่ามัน ปั๊มมันทำงานนะอะไรเงี้ยเวลาเราใส่ตัวหม้อน้ำไอ้น้ำเต็มนะครับ นะครับ ระบบน้ำเปิดนะเพื่อนท่านไหนสนใจทักทายสอบถามมาได้ครับติดตั้งระบบนะครับ ตัวนี้ผมก็ลงขายนะครับ นะครับท่อผมจะดัดใหม่แล้ว ดัดได้หมดนะเพื่อนนะก็แล้วแต่ทรงแล้วแต่การ์ด แล้วแต่เมนบอร์ดของลูกค้าเลยนะครับอันนี้ผมก็ดัดตัดไว้ ดัดให้ดูนะฮะ ประมาณนี้เพื่อนๆ บางท่านจะมีโชว์ตรงตรง ตรง sink เมนบอร์ดตรงนี้ด้านนี้อะไรแบบนี้นะครับตรงไฟ อาร์ จี บี นู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้ โชว์ได้นะครับ อาร์ จี บี ตัวนี้มีทั้งด้านล่างนะครับด้านล่างด้วยนะครับ ด้านบนด้วยนะฮะ แบบ เคสเป็น แอร์ โฟร์ เลยเย็นมากตัวนี้ นะครับ เพื่อนจะเปลี่ยนแปลงนู่นนี่นั่นได้หมดเลยนะครับเพื่อนอันนี้เป็น ตัวนี้ผมบอกเลยผมปรับ core speed ปรับ core speed สูงสุดสุดเลยออคอนะฮะ เดี๋ยวผมเปิด เกมให้ดูนะ คือคือเพื่อความนิ่งเหรอเพื่อนครับนิ่งเสถียรนะอันนี้ผมเปิดเกมเกมผมเป็นเกมออฟไลน์นะเพื่อนอยู่ในฮาร์ดดิสก์นะครับ นะครับ เดี๋ยวนี่นะครับ Ryzen ห้า ห้าพันหกร้อย เอ็กซ์ นะครับ ผมปรับ core speed นะครับ สี่จุดเจ็ด all core เลยนะครับเพื่อน อุณหภูมินะครับช่วงแรกจะอยู่ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวก็จะลดไปเรื่อยๆนะครับ แต่การ์ดจอผมบอกเลยว่าเย็นเจี๊ยบเลยนะครับผมเปลี่ยนซิลิโคนใหม่เลยนะครับ เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับอุณหภูมิมีห้าสิบนะครับแบบดูได้เลย นะครับประมาณนี้นะครับ เกม test เครื่องนะครับเกมนี้ นี่นะครับ โอ้โหแดดจ้ามากเพื่อนนี่แดดครับ แสงแดดจ้ามากสี่โมงสิบห้าประมาณเนี้ย โอ้โหมาแบบจ้าเลยแสบตาเลยครับร้อนร้อนจัดเลยนะ นะครับอันนี้ร้อนจีเลยอากาศข้างนอกนี่ ร้อนมากนะครับมีแสงแดดนะครับ อุณหภูมิยังขนาดนี้นะครับเพื่อนๆนี่ โอ้
Just tell me when to shoot.
นี่ครับเพื่อนๆอุณหภูมิ ปกติมันก็หกสิบหน่อยๆนะครับหกสิบ นะครับขออภัย นี่นะครับเห็นไหมครับแบบ อยู่ประมาณนี้เองนะครับ core speed นี่บิดเลยจำเข็ม สี่สิบเจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ กิกะเฮิรตซ์นะครับ all core นะครับจริงๆตัวนี้ปรับ สี่จุดแปด ก็ได้นะเพื่อนๆนะนะครับ นี่นะครับ แต่ว่า ผมเอาแบบนิ่งเสถียรนะครับแบบว่าสบายใจ สี่จุดเจ็ด สุดทุก core นะครับผม เอ่อเวลาเราจะ โอ ซี จะปรับเนี่ยเพื่อนต้องดูด้วยนะครับเมมบอร์ดรองรับไหม ซี พี ยู รองรับไหม แรมด้วยนะเพื่อนนะมีผลเหมือนกัน นะครับ คือ เวลาเราเปลี่ยนน้ำเนี่ยบางทีน้ำมันก็จะมีหยดมีร่วงมีอะไรเป็นธรรมดานะเพื่อนนะ แต่อย่างที่ผมบอกสำหรับเคสตัวนี้เป็นอลูมิเนียมนะครับ ทุกชิ้นเลยนะครับไม่มีสนิมไม่มี คราบไม่มี อะไรทั้งสิ้นนะครับตัวนี้มันมันเป็นพอเช็ดก็คือความชื้นหายเลยนะครับเบาๆด้วยนะครับ full tower เบาๆนะครับนี่นะครับเพื่อนเห็นไหม เนี่ยเห็นไหม นี่นะครับ นี่ครับเพื่อนๆท่านไหนสนใจก็ทักทายสอบถามมาได้เลยนะ รับซ่อมประกอบเครื่องครับอยู่ตลาดนัดจตุจักรสองมีนบุรีนะครับ นี่ก็ดัดใหม่เสร็จเรียบร้อยนะครับประมาณนี้ เพื่อนๆจะไปเพิ่มไออะไรนะ ไฟ จี บี ก็ได้นะฝั่งนั้นนะสองฝั่งเลย อะไรอย่างเงี้ยเพื่อน ตัวนี้ผมดัดเทสดูนะเพื่อนนะเปลี่ยนมั่งนะครับมันนานแล้วก่อนหน้านะอันนี้ เปลี่ยนมั่ง นี่นะครับ เพื่อนท่านไหนสนใจก็ทักทายสอบถามกันมาได้นะ ระบบน้ำเปิด นะครับระบบน้ำปิดนะครับ power supply นะครับนู่นนี่นั่นมี มีขายนะครับมีขายนะครับ นะครับเพื่อนๆนะครับสอบถามมาได้เลยนะครับ เอาให้มัน smooth เอากับเอาที่เราชอบเพื่อนๆนะครับอุปกรณ์ ประมาณนี้นะเพื่อนๆนะ สนใจสอบถามทักทายมาได้เลยนะครับผม เดี๋ยวจะเปลี่ยนน้ำสีเขียวนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ก่อน <laughs> วันนี้ผมเปลี่ยนไม่ทันแล้ว นะครับลองเปลี่ยนสีเขียวดูนะฮะ สีเขียว เขียวสะท้อนแสง ประมาณนี้ นะครับ เย็นๆอยู่แล้วนะเพื่อนนะครับ คือถ้าอยู่ในห้องแอร์ก็คือจะเย็นสองเท่า กว่านี้เลยครับเย็นเป็นสองเท่าเลยนะครับเนื่องจากอะไรครับทำไมทำไมบอกว่าอยู่ในห้องแอร์จะเย็นกว่านี้ใช่ไหมครับ ถ้าอยู่ในห้องแอร์ปุ๊บเนี่ยแน่นอนครับ ตัวน้ำยาจะเย็นนะครับเย็นขึ้น ตามอุณหภูมินั้นเลยแล้วก็ หม้อน้ำจะเย็นขึ้นตามอุณหภูมินั้นเลยนะครับผม บล็อกจะเย็นขึ้น แน่นอนครับตามอุณหภูมินั้นเลยนะครับสิ่งที่สำคัญที่สุด ตัวเคสก็จะเย็นๆเลยนะครับเคสอลูมิเนียมนะครับซับความเย็นได้ดีมากนะครับเพื่อนๆนี่นะครับเย็นเจี๊ยบเลย บางเบานะครับ เหนียวแข็งแรงนะครับ ประมาณนี้ นี่นะครับผม มีฝาปิดนะข้างนะครับผมไม่ได้ปิดนะเพื่อนมันก็ดูมันยังไงอยู่นะ เพราะว่ามันเป็นแบบ Open Air อยู่แล้วนะเพื่อน สายโชว์อยู่แล้วนะประมาณนี้เมื่อ สอบถามทักทายมาได้เลยนะครับ ครับ